สวัสดีครับ ไม้มงคลเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ก็ขอสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ หลังจากที่ได้ส่ง ภาพรวมๆนะผมให้ท่านลูกค้าหลายท่านดูนะครับ ก็ มีลูกค้าติดใจชิ้นนี้นะครับผมก็มารีวิวให้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะครับ ชิ้นนี้นะครับผม เป็นรากไม้ตอไม้หลุมพอนะครับผมครับ ดูลักษณะรอบๆก่อนนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นรูตรงกลางนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก็แปลกดีนะครับผมครับ รูตรงกลางนะครับผม มาดูรอบด้านนะครับผม นี่ครับ ครับก็ดูรอบแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะมาวัดขนาดให้ดูนะครับ พอดีก็พาตลับเมตรมาด้วยนะครับผม ก็เริ่มวัดจากตรงนี้นะครับผม ครับก็จากตรงนู้นนะครับผม ยาวมาถึงนี่นะครับ ก็ เฉลี่ยแล้ว135นะครับผม135นะครับผมความยาวนะครับ นี่ครับความยาวนะครับผม135ก็เมตร30นะครับผม ความสูงนะครับผม ความสูงก็ จากนี้ไปก็ประมาณตรงที่สูงที่สุดก็ประมาณ1 เมตรนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับผม ถ้าจากล่างก่อนนะครับ80นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ ยาวนะครับผมยาวก็ เมตร30นะครับผมถึงนู่นนะครับผมแล้วก็ความสูงจากนี้ถึงนี่ครับก็ประมาณ1 เมตรนะครับผม ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นรูนะครับผม ครับธรรมชาติออกแบบมาให้นะครับก็สวยงาม ไปอีกแบบนึงนะครับผม ครับ ดูด้านหลังนะครับ ก็จริงๆผมก็มีหลายชิ้นนะครับผมที่เป็นรากไม้ตอไม้ที่แปลกๆตานะครับผม ครับแต่ว่าแต่ละชิ้นก็เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของเขานะครับผม ก็นี้ก็สามารถ พาไปทำขาโต๊ะ ขาเก้าอี้หรือว่าจะเอาไปจัดสวน หรืออะไรก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับ อันนี้ก็เป็นตอไม้แก่นไม้หลุมพอนะครับผมครับ ความกว้างใต้นี้นะผมน่าจะประมาณ60ได้นะครับผมไม่น่าจะถึง1 เมตรนะครับผม ประมาณ2 ฟุตน่าจะได้นะครับผมตั้งยืนได้นะครับ แต่ผมจับแนวนี้นะผมว่ามันสวยงามกว่านะครับผม ก็เรียงไปเป็น กำแพงไปเลยนะครับ ครับ ชิ้นอื่นๆนะครับ นี่ก็เป็นตำเสานะครับผมชิ้นนี้ก็ ยาวพอสมควรนะครับผมน่าจะเมตรกว่าๆนะครับนู่นถึงนู่นนะครับ หนักใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลุมพอนะครับผมนี่ก็เป็นตำเสานะครับ อันนี้ก็เป็น นี่เป็นนาคบุตรนะครับผม นี่ก็เป็นขาโต๊ะขาเก้าอี้ได้นะครับผม ที่เหลือก็จะเป็น ตำเสาซะเยอะนะครับผม ครับโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นหลุมพอนะครับผม นี่เป็นหลุมพอนะครับผมนี่ก็ โปรแกรมก็คือทำเป็นเก้าอี้แบบนอนนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดดีไซน์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับผมเป็นไม้เนื้อตันนะครับผม ตัน ทั้งต้นเลยครับ นี่ครับ แดงแปลกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆที่สนใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ